สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปความรักของคนธาตุน้ำ น้ำได้แก่ราศีกรกฎ ราศีมีน ราศีพิจิกนะคะ มีนอ่านเป็นทางโหราศาสตร์ไทยเรา พลังงานนี้แน่นอนละค่ะ เป็นพลังงานรวม ไม่ได้เจาะจงของใครเป็นพิเศษเนาะ บางทีมันอาจจะตรงกับคุณแค่บางส่วนนะคะ หรือบางทีไม่ตรงเลย ก็เลื่อนผ่านข้ามไปนะคะ ดูเป็นแนวทาง ดูเป็น guideline จะดีที่สุดเนาะ โอเค มาฟังกันเลย ไพ่ใบแรกของคุณนะคะ เป็น Emperor อ่า เป็น Empress นะคะ ไพ่มีชุด ไพ่ชุดใหญ่ของคุณ มีไพ่ Empress มีไพ่ Judgment นะคะ มีไพ่ The Sun ด้วยนะคะ ธาตุน้ำ อ่า คุณยังมีความสุข มีความหวัง มีความสดใสนะคะ ในอนาคตข้างหน้า มันต้องมีวันดีๆของเราแน่นอนนะคะ เพียงแต่ขอให้คุณห้าถ้วยเนี่ย ก้าวข้ามผ่านไป อะไรที่ไม่ดีต่อใจ อะไรที่ไม่ใช่นะคะ ปลดปล่อยมันออกไป คุณจะได้รับพลังงานดีๆ บางคนไหว้องค์พระพิฆเนศ บาง บางคนไปไหว้พระแม่อุมานะคะ ในหน้าไพ่นี้เนาะ ที่จริงคุณไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใดก็ได้แหละ แต่ในหน้าไพ่มันอาจจะตรงกับแค่บางท่านก็ได้นะคะ คุณยังมีความสุขในอนาคต เพราะไพ่ The Sun มันขึ้นนะในไพ่ในหน้าไพ่ของคุณนะคะ ความหวังความสดใส คุณจะได้รับอะไรใหม่ๆในอนาคตข้างหน้า อาจได้รับโอกาสการเงิน เช่นความรักคุณไม่โอเค คุณอาจจะได้รับการเงินใช่ไหม เก็บเงินเก็บทองอยู่ในปีหน้า เงินทองเยอะแยะมากมาย มีโอกาสทางการเงิน บางคนทำงานประจำ มีงานเสริมเข้ามาทำให้เกิดรายได้เยอะแยะเลยนะคะ ความรักคุณก็เลยกลายเป็นว่าไม่ค่อยใส่ใจเท่าไหร่ไปมุ่งเน้นเรื่องเงินเรื่องงาน แต่คนโสดคุณอาจจะมีพลังงานบางอย่าง เช่น คุณอาจจะได้เจอคนที่ คนที่ใช่นะคะ ไพ่ที่ออกมาเห็นไหมคะ คิงกับควีนถือไม้เท้า ถ้าไพ่ออกมาแนวคู่กันนะคะ ไม่ว่าจะมาดูดวงกับมินหรือดูดวงตามคลิปนี้เหมือนกัน มินไม่ได้บอกเป็นเนื้อคู่นะคะ แต่ว่ามันเหมือนพลังงานที่คุณเจอคู่ที่ match กันเห็นไหมคะ เฮ้ย ทำไมเรารู้สึกถูกชะตากับเขา ถูกโฉลกจังเลย เคมีตรงกัน มีไลฟ์สไตล์ที่เหมือนกัน ทำงานหาเงินเก่ง มี passion มีแรงดึงดูดตรงนี้ แต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ถูกไหมคะ เจอคนที่รู้สึกดี รู้สึกใช่ แต่ในเวลาที่ไม่ใช่ก็ได้ ไม่ได้แปลว่าไพ่เนื้อคู่เนาะ มันเป็นไพ่ที่ถูกชะตานะคะ อะไรประมาณนั้น แล้วนะคะ ความรักนี้คุณเป็น Empress อะ ตกตำแหน่งตัวเรา ตอนนี้คุณบอกว่าคุณอยู่ในโหมดที่ให้ค่าตัวเองอะ คุณเป็น Empress เป็นผู้หญิงที่เลอค่า ไม่ว่าคุณจะรู้สึกที่ผ่านมาบอกก่อนเนาะ มันโยกกันค่ะ ที่ที่ผ่านมาคุณรู้สึกน้อย น้อยเนื้อต่ำใจ ถูกปะคะ รู้สึกมีปัญหามากมายเลย มีแฟนเคยเห็นไหมคะ เราอยู่โดดเดี่ยวแห่งหิมะ เหงามากมาย หรือมีความรักทำให้เรามีปัญหาเรื่องเงินทองด้วย แทนที่นะคะ เราจะหาเงินหาอะไรช่วยกัน เขากลับมาให้เราดูแลเรื่องเงินทองก็ได้ หรือความรักนี้เราเต็มไปด้วยความน้อยใจ ความเหงา ความเหนื่อยหน่ายอะ มัน มัน มันเบื่อ มันเซ็ง มันเหงาอะนะ เราอยากมุ่งอนาคตไปข้างหน้าแล้ว เราก็เลยกลับมาดูแลตัวเอง รักตัวเอง เป็น Empress นะคะเราเป็นคนที่มีค่า ทุกคนมีค่าเสมอนะคะ เพียงแต่คนอื่นเขาไม่เห็นค่าของเรา งั้นเราก็ต้องเห็นค่าและให้เกียรติตัวเอง นะคะ ห้าถ้วยคือการ move นะคะ มองถึงสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาเริ่มต้นใหม่กับตัวเอง คุณจะปลดล็อกปลดพลังงานนั้นออกไป คุณเริ่มมองหาสิ่งใหม่ๆนะ คุณจะชัดเจนกับตัวเองนะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมา สองไม้เท้าคุณอาจจะเคยรอคนเก่า คนไกล คนที่จากไปหรือมีรักทางโลกออนไลน์ นะคะ ในอนาคตข้างหน้าอาจจะเป็นรักทางไกล รักจากเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนกันก่อนนะคะ ติดต่อประสานงานคุณจะรู้สึกดีกับใคร คุณจะรอความชัดเจนกับคนนั้นนะคะ คุณจะรู้สึกว่าแมทกันมากเลย มีความผูกพันกันมากเลยในอนาคต คุณจะได้คุยกันหรืองานคุณจะมีการสื่อสาร ทางโลกออนไลน์มากขึ้น คำพูดคำจาพูดดีก็ดีนะคะ พูดไม่ดีมาจะย้อนหาเราได้ งั้นคัดกรองคำพูดของเราให้ดีๆเนาะ ความรักคุณอาจจะ ไม่ค่อยใส่ใจนะ อาจจะมาสนใจเรื่องเงินเรื่องงานเป็นพิเศษ เพราะว่าคุณเหงามานานนะคะ ขอดูอดีตที่ผ่านมาให้ก่อนนะ คนธาตุน้ำเป็นยังไงบ้าง เจ็ดไม้เท้า คุณบล็อกใครไปคะ หรือโดนบล็อกก็ได้ หรือ มีกำแพงปิดกั้น เริ่มไม่สนใจ ไม่อยากใส่ใจนะคะ ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง อ่า สามดาบอะ สามดาบอาจจะเป็นความรักที่เป็นรัก สามดาบคือรักที่เจ็บปวดหรือเสียใจ หรือบางคนไม่เกี่ยวหรอกค่ะ มันเหมือนเห็นไหม แห้งแล้งเหลือเกิน คุณรู้สึกคุณเหงา คุณเซ็ง คุณอะไร เขาอาจจะปล่อยให้คุณโดดเดี่ยว คุณเหงาก็ได้ที่ผ่านมาจนคุณรู้สึกเออ มันไม่ใช่ละ ปลดปล่อยพลังงานนี้ออกไปดีกว่าคุณปลดล็อกตัวเองนะคะ ไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้ว อืม ขอดูนะคะ ที่ผ่านมาเป็นห้าไม้เท้า คุณอาจจะมีปัญหากับคุณพ่อ คุณแม่ คุณพี่ คุณน้องฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้ ที่มีปัญหาหรือพวกคุณสองคนนี้แหละค่ะ มีปัญหาเรื่องเดิมๆ ซ้ำๆ เขาปล่อยให้คุณเหงา เขาปล่อยให้คุณว้าเหว่หรือรักสามเศร้า เขาก็เป็นอยู่อย่างเงี้ย เขาไม่เคยซื่อสัตย์กับเรานะคะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมาก็ได้เนาะ The Death ชาวพิจิก ลัคนาพิจิก บางคนคุยกับพ่อไม้แม่ไม้ได้หมด หรือความรักนี้คุณอยากจะจบไปนะคะ จบไป พอแล้วนะคะ ทำให้ความรักทำให้คุณเครียดอะ เก้าดาบนะ คิดเยอะคิดมากวิตกกังวล ความสัมพันธ์นี้เนาะ มันเป็นปัญหาสองดาบอะที่พวกคุณไม่ค่อยเคลียร์กันในบางอย่างนะ มีความขัดแย้ง คนนึงคิดแบบนึง คนนึงทำแบบนึง คนนึงอยากได้แบบนึง อีกคนนึงอยากได้อีกแบบนึง บางคนความรักเป็นระยะทางที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ ไกลกัน อันนี้ชาวกรกฎลัคนากรกฎ ความรักอยู่ไกลกัน ทำให้เราแตก คือมันห่างกันน่ะ ทำให้มันเป็นไปได้ยากก็ได้ในความรักนี้ ขออนุญาตเก็บไพ่นะคะ ทีนี้มาขอดูกันว่า อ่า นะคะ มาขอดูว่าคนคนนั้น คนที่คุณรัก คนที่คุณคบ คนที่คุณคุย หรือคนที่คุณจบไปก็ได้นะคะ เขาคิดยังไง รู้สึกยังไงกับคุณบ้าง ตกตำแหน่งของความคิดของเขานะคะ หก อ่า เป็นหนึ่งดาบนะ เหมือนเขาอยากจะเคลียร์อะไรกับคุณก็ได้ เขาคิดยังไงคุณบ้าง แปดไม้เท้าเขาอยากคุยกับคุณนะ คุณบล็อกเขาไปหรือเปล่านะคะ เขาเลยอยากคุยกับคุณ อยากคุยกับคุณ อยากง้อคุณนะ หรือรอคุณมาง้อก็ได้ อืม The Sun เขาบอกว่าคุณน่ะ เป็นคน คุณน่าจะเป็นคนที่ดีที่สุดนะคะ ดีหมายถึงว่าเขาอาจจะปลื้มคุณ คุณอาจจะมีหน้าที่การงานดี การศึกษาดี โปรไฟล์ดี หรือเป็นตัวเอง มีเงินมีทองมีอะไรนะคะ ที่เขายังอยากถือคุณไว้ เพราะว่าคุณก็คือความสุขที่เขาอยากถือไว้ คุณยังเป็นสิ่งที่ดีๆก็ได้นะคะ อันนี้มินไม่ได้บอกว่าเขาจะรักหรือไม่รักเรานะคะ ไพ่นี่คือหมายถึงว่าคุณอาจจะมีอะไรที่ดีๆ เช่น บางทีคุณอาจจะเป็นหัวหน้าเขา หรือคุณมีหน้าตาที่สวยงามนะคะ หล่อรวยอะไรเงี้ย เขาก็อยากมีเราไว้ เพราะเราเป็นคนมีชื่อเสียง เป็นคนที่โปรไฟล์ดีนั่นแหละค่ะ อืม เก้าเหรียญนะคะ ไพ่นี้เขานี่คิดว่าต่างคนต่างนิ่งต่างคนต่างอยู่ไปหรือเปล่า หรือเขานึกถึงเรื่องเงินทองกับคุณก็ได้นะคะ <laughs> คุณมีใครเป็นอย่างนี้บ้างคะ <laughs> เขาคิดถึงเราตอนเขาไม่มีเงิน <laughs> อืม หรือเขา แล้วก็ตีความหมายอีกแบบนึงก็ได้นะคะ เขาคิดว่าเมื่อก่อนเขาอาจจะคิดว่าไม่มีคุณก็ไม่เป็นไร เขาก็สวยรวยหล่ออยู่กับตัวเองก็ได้มีเงินมีงานน่ะ แต่ตอนนี้เขารู้สึกว่าเออไม่มีคุณก็เหมือนเหงาเนาะขาดอะไรไปนะคะ คิดถึงคุณ หนึ่งไม้เท้า มันเหมือนเขาอยากกลับมาเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับคุณเนาะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมา เด็กถือไม้เท้าธาตุไฟเมษสิงห์ธนูบางคนอายุน้อยนะคะ หกถ้วยค่ะ เขายังนึกถึงคุณเลย เขาคิดว่าคุณเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีๆนะคะ ที่มีค่าเลอค่าที่เขายังอยากมีคุณไว้ อ่า นะคะ ไพ่เนี่ยค่ะ ไฮโลแฟนชาวพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ เขาอยากมาขอโอกาสอะไรจากคุณอีกนะ The Star นะคะ ชาวกุมลัคนากุม มันเหมือนคนที่นึกถึงอะ คนที่คิดถึงนะคะ อยากขออยากร้องขอโอกาส อยาก take action คุณแล้วนะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู อยาก take action คุณมาแล้ว ไพ่พวกนี้นะคะ เดี๋ยวมินขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์บ้าง อันนี้เป็นความคิดของเขานะคะ คงไม่ตรงกับทุกคนเนาะ มีวิจารณญาณในการรับชม ขอดูว่า อ่า นะคะ คนความรักของชาวธาตุน้ำจะเป็นยังไงบ้าง แนวโน้มความสัมพันธ์ หกถ้วยอ่ะ หนึ่งไม้เท้านะคะ Temperance ชาวธนูลัคนาธนู บางคนมีความรักที่อาจจะต่างอายุกัน อยู่ไกลกันก็ได้นะคะ หรือความรักมันก็ไปไปกลับกลับอ่ะ เด็กถือเหรียญธาตุดินกันพฤษภมังกรความรักเหมือนบางคนเจอคนอายุน้อยด้วยนะคะ คิงถือถ้วย The Fool แปดไม้เท้านะคะ มันขึ้นมาแล้วแปดไม้เท้านะ มินอยาก มีคนที่รู้สึกเบื่อ <laughs> เบื่อไหม เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งนะคะ ปิดกั้นมีกำแพงบล็อกกันไปนะคะ แต่บางคนรอเขามาง้อนะคะ มีโอกาสที่บางคนจะกลับมาง้อนะคะ ไพ่นี้ขึ้นมา อืม The World นะคะ ไพ่นี้นะคะ ต้องการเรียนรู้ ต้องการความเข้าใจ ความรักคือความเข้าใจ เมื่อเรามีความรัก เราก็อยากให้คนที่เรารักหรือเรานะคะ ปรับจูนเข้าหากัน เอาใจใส่ดูแลกันและกันนะคะ ต้องไปควบคู่กัน ไพ่พวกนี้เนาะ เราต้องปรับนะคะ ต้องจูนเข้าหากันนะ บางคนมีความรักอยู่แดนไกล มีโอกาสนะคะ ยังกลับไปกลับมาอยู่ แต่มันมีคนที่รู้สึกเบื่อ รู้สึกเซ็งอยู่ในนี้เห็นไหมคะ เบื่อ เซ็ง รู้สึกคนที่เรารักเขา เขาก็ไม่ค่อยใส่ใจเรา ส่วนคนที่ไม่ค่อยรักเรา เขาก็เข้ามาในชีวิตเราก็ได้เนาะ แต่คุณยังอยากที่จะอยู่คนเดียว ยังอยากที่จะนิ่ง ความรักนี้คือ ไม่คาดหวังดีกว่าค่ะ อาจจะไปเรื่อยๆ แต่ไม่คาดหวัง แต่ไม่ได้แปลว่า เราจะอยู่อย่างเงี้ย คบกันหลายปีก็เป็นอย่างนี้แหละ ไม่มีหลักลอย ไม่มีหลักแหล่งให้เราเป็นแต่หลักลอย ไม่ ไม่ใช่นะคะ ถ้าเราคบ บางอย่างนะคะ เราให้พื้นที่ของกันและกัน มีความเข้าใจ บางทีเราอาจจะอยู่ไกลกัน แต่ถ้าความรักนี้ ไปเจอคนที่มีเจ้าของแล้วนะคะ เป็นความรักที่มันอาจจะห่างกันไปนะคะ ไพ่พวกนี้เนาะ แต่บางคนมีความรักก็รู้สึกเบื่อ รู้สึกเซ็ง รู้สึกเหงา เพราะความรักมันอาจจะอยู่ไกลกันหรือไม่เข้าใจกันก็ได้ค่ะ ต่างคนต่างเหมือนต่างอยู่ต่างทำ แต่ก็ยังเวียนนะคะ บางคนยังเวียนได้กลับมาอยู่นะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมาเนาะ อืม ขอไพ่แนะนำดีกว่า ไพ่จะแนะนำคุณยังไงนะคะ เขายังอยากมีคุณไว้นะคะ ธาตุน้ำบางคนนะ พวกคุณก็ยังได้คุยกันอยู่นะคะ ไพ่จะแนะนำยังไงบ้าง เดมเพลสขึ้นมาเลยนะคะ เก้าเหรียญ Emperor อืม วิวนะคะ The World นะคะ นางฟ้านี้นะคะ จะจับมือให้พวกคุณนะ ที่จริงเป็น The Lover หน้าไพ่ก็คืออาจจะเป็นรักสามเศร้า แต่ถ้าไพ่ไม่ต่อกับสิ่งใดนะคะ แล้วก็พลังงานนี้เป็นนางฟ้าที่เขาจับให้พวกคุณมัดติดกันเป็นคู่กัน มินตีไปถ้าใครคือคนที่ใช่นะคะ เห็นไหม มันอยู่ระหว่างกลางกับเก้าเหรียญนะคะ เห็นไหม ถ้าที่จริงเป็นไพ่ออกมานะคะ เป็นไพ่จักรพรรดินีกับไพ่พระราชาเนาะ ความรักนี้ถ้าคนโสดผมจะลิขิตให้คุณได้เจอใครสักคนนะคะ ที่จะเป็นเคมีที่ตรงกับคุณ เป็นคนที่เข้าใจกัน อาจจะเป็นคนแดนไกล เป็นคนต่างชาติ หรือคนที่เวียนกลับมานะคะ จะมาศึกษากันดี เขาจะเข้าใจและคุณจะเข้าใจกันและกัน เราจะปรับตัวเข้าหากัน นะคะ ความรักคือการเข้าใจกัน เข้าใจว่าตัวตนเขาเป็นอย่างนี้ เขาติดงาน เขามีธุระ แต่อีกคนนึงก็ต้องเข้าใจว่าเมื่อเรามีความรัก เราก็จะไปบอกให้แต่เขาเข้าใจเราฝ่ายเดียวไม่ได้ เราก็จะต้อง balance ควบคู่กันไป ถ้าไม่ใช่ก็ต้องจบนะคะ แต่พรหมจะลิขิตให้คุณได้เจอคนที่ใช่ ในเวลาที่ใช่นะคะ แต่บางคนยังบอกว่า อ่า คุณจะได้รับเงินก้อนอะไรบางอย่างนะ ไพ่ออกมาดีๆด้วย บางคนจะเก็บเงินเพื่อออกรถใหม่ก็มีโอกาสนะคะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมา ถ้าการเงินคุณมีปัญหาคุณจะเคลียร์ได้ในอนาคต ไพ่พวกนี้นะคะ เป็นไพ่ที่เคมีตรงกัน และมินขอบอกนิดนึงนะ บางคนนะคะจะถามว่า เออ ถ้าใช่อย่างเงี้ย ถ้าไพ่ออกมาเป็นแนวคู่นะคะหมอ เราจะเป็นคู่กันได้ไหมนะคะ พรหมลิขิต เขาอาจจะสมมติว่าเราเคยสร้างกุศลกับใครมาก็ได้นะ แต่ชาติปางก่อน แน่นอนละศาสนาพุทธของเรา ไม่มีเหตุบังเอิญในโลกใบนี้ เราเจอใครเพื่อมาชดใช้เวรกรรมหรือเปล่า เมื่อชดใช้เวรกรรมนะคะ เป็นคู่จรที่เป็นคู่วิบากกรรม มันจะจบกันไป และเขาสร้างความเจ็บปวดให้เราก็ได้ แต่เราจะมีประสบการณ์ในความรัก แต่เราก็จะคิดว่า โอ้ยมันจบจบกันไปนะคะ เรายังมีแสงสว่าง ยังมีสิ่งดีๆรอวันข้างหน้านะคะ ไพ่ของคุณออกมาดีมากๆนะคะ สิ่งร้ายๆให้มันจบไป มีแต่สิ่งดีๆ ผมก็จะลิขิตให้คุณได้เจอเหมือนเขาเอาอิฐหินปูนทรายให้คุณ แต่ทีนี้ท่านคงไม่มาก่อสร้างอะไรให้คุณหรอกถูกไหม มีแต่คุณกับคนที่คุณคบกันนั่นแหละ เราจะต้องออกแบบนะคะ บ้านของเรา เราอยากได้เป็นแบบไหน เป็นโมเดิร์น เป็นสไตล์ไหน ถูกไหมคะ คุณก็จะช่วยกันก่อช่วยกันร่าง ถูกไหม ความรักคือคุณจะต้องให้เกียรติกันและกันนะคะ สร้างบุญกุศลร่วมกันมา แล้วก็สร้างบุญกันต่อ ซื่อสัตย์จริงใจต่อกัน อันนี้นะคะ พวกคุณต้องต่อยอดกันเอง ถูกไหมคะ ถ้ามาบอกว่าเราจะคบกันแล้วได้นานไม่ถึงนู่นถึงนี่ไหม แต่งงานนะ อันนี้มินจะบอกเลยว่ามันเป็นไปได้ยาก มินพูดตรงๆนะคะ บางคนไปดูยังไงมาแบบ โอ้ไปผูกดวงอะไรมา แต่ว่ามาดูกับมินบอกว่าเมื่อสิบปีที่แล้วเขาก็พูดว่าเป็นเนื้อคู่ถ้าทำไมเลิกกันนะคะ ก็บอกแล้วว่ามันอยู่ที่วงโคจร มันอยู่ที่ผู้คุณสร้างบุญกันมาแค่ไหน มันอยู่ที่ว่าเราเกื้อกูลและใส่ใจกันถูกไหมคะ ถ้าอยู่กันนานๆ ผมอาจจะลิขิตให้ผู้คุณเจอกัน แต่อยู่กันนานคนนึงเอาแต่ใจตัวเอง อีกคนนึงก็ดูแล take care ใส่ใจ อีกคนนึงก็นอกใจตลอดเวลานะคะ ไม่เคยสร้างประโยชน์ร่วมกัน สร้างแต่ปัญหา นานๆไป นานๆไป ถ้าคุณจะไปบอกว่า อ้าวไหนบอกเราคู่กัน จะคู่กันได้ยังไง ในพวกคุณศีลไม่เสมอกันแล้ว ไม่เป็นไปทางทางเอกนะคะ ทางที่เป็นทางเดียวกัน อีกคนนึงแตกไปทางนึง อีกคนนึงเขาไปทางตรงแล้วนะ เขาก็เกื้อกูลคุณดีกับคุณ แต่คุณไม่ค่อยดีกับเขา แล้วในอนาคตมันก็เล็งผลได้ถูกไหม ปลูกต้นมะม่วง มันจะได้สับปะรดได้ยังไง มันต้องได้มะม่วงถูกไหมคะ ถ้าอย่างนั้นอยากให้ความรักคุณสวยงาม พรหมลิขิตแล้วพวกคุณก็ต่อยอดกันเอง ขอบคุณมากมายนะคะ ดูดวงส่วนตัวมินบอกว่านะคะ อยู่ในเนี่ยหน้าจอเนี่ยมี ไอ ดี ไลน์ มินนะคะ แล้วใต้วิดีโอคลิปนี้อยู่มุมสามเหลี่ยมด้านขวานะคุณกดลิงก์ไปนะคะ แล้วจะมีมินก็พิมพ์ ไอ ดี ไลน์ ไว้ค่าคุณก็ทิ้งทิ้งไว้ด้วยนะคะ เป็นการดูดวงที่ ทักเข้ามาแล้วดูวันนี้ตอนนี้เลยนะ ไม่ต้องทักเนาะ <laughs> มันไม่มีนะคะ เช่นถ้ามินไม่มีนะคะ คิววันนี้สมมุตินะคะ ตอนเช้าปุ๊บ มินก็จะไปแล้วไหว้พระปฏิบัติธรรมบ้าง ถ้าคุณทักมาคุณก็ต้องโอนจองพรุ่งนี้หรือมะรืนที่คุณคิดว่าคุณต้องถามว่ามีคิววันไหนว่าง เวลาที่ตรงกับคุณ คุณก็โอนจองใช่ไหมคะ เป็นการโอนจองเพื่อรอคิวข้างหน้า แต่ว่ามาดูดวงกับท่านใดไม่มี มินไม่ได้เป็นคนหูทิพตาทิพนะคะ จะมา ต้องเอาทุกเม็ด ต้องจี้ทุกเม็ดว่าต้องใช่ตรงนั้นตรงนี้นะคะ ดูเป็นแนวทางและมีสติในการดูนะคะ ดูไพ่ไม่มีใครให้คุณได้ดีได้ ไม่มีใครทำให้คุณแย่ได้ นอกจากพฤติกรรม เพียงแต่ดูไพ่นะคะ เขาจะส่องพฤติกรรมของคุณกับคนที่คุณรัก แล้วเขาก็จะบอกจุดอ่อนจุดดีของคุณ ทีนี้มันขึ้นกับอยู่ว่าคุณจะเปิดใจและปรับเปลี่ยนไหม ถ้าคุณปรับเปลี่ยนไม่ได้มันก็คือต้องอยู่ตรงนี้รับกันไปให้ได้ ถ้าไม่อยู่ก็คือจากกันไปอยู่สองอย่างนะ เท่านั้นเอง เขาจะดูว่าแนวทางมันจะเป็นยังไง มีอุปสรรคปัญหาไหม มีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ไหม ถ้าพฤติกรรมของพวกคุณไม่เปลี่ยนก็อยู่กันไม่ได้อยู่ดีแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ ชอบช่วยกด ซับสไครบ์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ